คลิปนี้ไม่เกลี้ยวกราดเอาสาระนะครับบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยลุงโทนี่มีสาระด้วยเหรอสาระครับคลิปนี้นะครับไม่ด่าด้วยนะฮะขอเป็นคลิปแบบสุภาพแล้วก็เอาจริงจังเลยฟังให้จบนะฮะ ทุกท่านก็ฟังด้วยแล้วกันนะครับตัวนี้นะครับนี่ นะ โกแลบบิด แลบบิดโกโกแลบบิดแลบบิดโกจำชื่อนี้ไว้สำหรับใครที่ เป็นกรดไหลย้อน นะฮะบางครั้งแสบแสบมากลุงโทนี่อีกคนหนึ่งคือลุงสั่งมากินแล้วมันใช้ดีนะครับทานอาหารแล้วส่วนมากคือจะเป็นแสบหน้าอกจุกขึ้นมานะฮะเขาเรียกว่ากรดไหลย้อนครับ นะฮะเขาเรียกว่ากรดไหลย้อนกินตัวนี้เม็ดเดียวนี่ทุกคน นะฮะ หนึ่งแคปซูลนะครับนี่นะฮะหนึ่งแคปซูลนะฮะอันนี้คือมีให้เยอะนะครับมี นะฮะ อ่ายี่สิบสามสิบแคปซูลในกระปุกหนึ่งนะครับ อ่ะ กินเมื่อ เป็นนะฮะกินเมื่อเป็นจุกเสียดแน่นหรือ กินวันละเม็ดวันละเม็ดอาการนั้นจะหายไป คือเป็นนี่มันทรมานนะมันจุกและมันแสบมันจี๊ดขึ้นมาแบบ จุกเสียด ลดกรดนะครับทั้งหมดแล้วนะฮะ พวกกรดไหลย้อนกระปุกเดียวเนี่ยเอาอยู่นะฮะโกแลบบิดหรือแลบบิดโกจำไว้โกแลบบิดแลบบิดโกตัวนี้นะครับเม็ดเดียวนี้เอาอยู่ กระปุกเดียวครับร้อยกว่าบาท ไปกดสั่งในตะกร้านะครับลุงใช้ดีแล้วเอามาบอกต่อครับ คนที่เป็นกรดไหลย้อนต้องมีพกไว้นะครับต้องมีพกไว้ไปกดในตะกร้านะครับร้อยกว่าบาท รับรองว่าอาการนั้นของท่าน จะหายไป และปิดโกครับ